Big Eye Coffee สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม ซี นะครับ อีกหนึ่งตอนวันนี้ผมจะมาพร้อมกับตอนสาธิตวิธีการชง ชาไทยนะครับผมเป็นชาไทยที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง หรือว่าชานมเย็นที่เราเรียกกันนะครับผม วิธีการชงนั้นง่ายมาก คุณมีเครื่องชงกาแฟสดของ Big Eye Coffee ที่เป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมกาแฟขอโทษที เราเตรียมชาอ่าเดี๋ยวหลอกผมวันนี้เรามาชงชากันนะครับผม ชาไทยนะครับ ที่จะเป็นในรูปแบบของแคปซูล วิธีการก็คือว่าเราจะเอาชาไทย ใส่เข้าไปในแคปซูลนะครับ ทีนี้เปิดเครื่องแล้วเครื่อง warm แล้วเรียบร้อย เราก็เอาบีเกอร์มาตวงไว้นะครับ กดซะนะครับคุณจะเห็นได้ว่าขั้นตอนนี้เครื่องชงกาแฟสดของเราก็จะกลั่นชาได้เหมือนกันนะครับเพียงใส่ แคปซูลชาลงไปเท่านั้นเองนะครับ ชาตัวนี้ถูกเซตมาให้ชงออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณลูกค้านะครับอยากที่จะได้ชาที่ไปชงเย็นนะครับ กดช็อตแรกแล้วนะครับ มันจะเป็นการสะดุ้งชานะฮะ กดอีกช็อตหนึ่งซ้ำเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้ได้น้ำหกสิบมิลลิลิตร แต่นั่นก็แล้วแต่ความชอบการเข้มข้นของชานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะเตรียมในระหว่างนี้ก็คือ นมข้นนะครับ เพราะว่าไทยสไตล์มันต้องมีนมข้นและนมคาร์เนชั่นนะครับ นมคาร์เนชั่นนั่นเอง วิธีที่ผมเตรียมนี้ก็คือจะอยู่ที่นมข้น สิบ มิลลิลิตรนะครับ และนมคาร์เนชั่น ยี่สิบ มิลลิลิตร อ่า ผมจะหยิบทั้งสองอย่างนี้นะครับไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ ตวงซะ นะครับ เป็นสีที่เราคุ้นเคยกันไหมครับสำหรับชาไทย นะ คนให้เข้ากันนะครับ ถ้าคุณชอบความหวานมากกว่านั้น คุณก็เติมเอาเองเลยนะครับ เพราะนี่คือเครื่องชงกาแฟสดของบ้านคุณแล้วนะครับ กับ Big Eye Coffee แต่นี่เราเป็น Big Eye Tea นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วกับ ชาเย็นไทยที่เราคุ้นเคยกัน ลองเอากลับไปชิมที่บ้านนะครับผม เพราะว่า มันอร่อยมากเลยนะครับ สั่งซื้อได้ที่ big eye dot coffee เข้าไปชมคลิกใน Facebook เราก็ได้ หรือใน ไลน์ ของเราก็ได้นะครับ มีพนักงานรูปหล่อคอยตอบ ไลน์ คุณอยู่ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ